มันไม่น้ำหรอก
น้ำแล้วนี่จะตาก
สวัสดีครับมื้อนี้ครับวันที่เท่าไหร่มื้อนี้ฮะ
17
17เนาะ17กรกฎาคมพี่น้อง63ทีมงานก็ไปเล่นมินิ อ้ายมาปฐมมา2มื้อแล้วถือฝนก็กำลังเก็บสายไฟอยู่ครับเพราะว่าคลิปนี้ มีแต่หัวเรือครับเฮ็ดว่าพนักงานกลับไปบ้านไปบ้านมันหมดเลยครับต้องเฮ็ดกันเองครับสร้างไฟสร้างพ้นสร้างสุขสร้างยามครับมื้อนี้ต้องยกของตากแดด เอาของออกมาเช็ค โดดน้ำพี่น้อง คือว่าแหละครับลูกน้องก็กลับไปบ้านไผบ้านมันครับมีครอบมีครัวก็เห็นใจครับลูกน้องอยู่เด้อพี่น้อง ทีมงานลุยกันเองบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่ตาม เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพง FC สุขุสุคนสวัสดีครับ เนี่ย เปียกครับเปียกพี่น้อง บ่เน่าก็บ่ได้ มาพี่น้อง FC ซอยกันครับ อึ๊บ ข้างล่างวันนี้มันเป็นหยังดอกมันอยู่นอกมันบ่เปียก แต่หมู่ไหนล้างฝาปิดอ่ะมันเพราะว่ามันเก็บเปียกในสายไม้มันเลยอ่ะ ปล่อยเลย เอาบัตรประชาชนไปเลยสุก มันเปียกแล้วเพราะว่าล้างมันโดนน้ำแน่นอน เอาเทออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปียก
เอาผมมาจะ
ขับรถตกกัน อันนั้นปกติ
มาพี่น้อง FC มาครับซอยกัน สามี อึ๊บนี่ของกองเขาเอ้ย กองเขายังมาเน่าไม่ยังไง
นี่แนวกินนอบ่
โอ้มันแนวไหน มาเอามูนี่ชุดเล็กลงมาก่อนเดี๋ยวมันใหญ่ก็ยังเอาขึ้นไหม เอาปลั๊กไฟมาก่อนไปยัง ยกมันก็หลานดิเอาตัวนี้มาก่อน ลงมาตาก
ปั๊มมันนี่ปั๊ม ตัวนี้มันปั๊มจักอัน
โอ้ยจักแล้ว
ร้อยมันบอกคน
เขาก็บอกได้ล่ะ
เขาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เขาว่า มันรับบ่ได้เลยปั๊ม
ฮะ
มันรับบ่ได้
โอ้ยบ่ได้เขา ก็
สังเกตย่ามขึ้นย่ามลงมันนิ่งบ่ได้
คือบอกไงว่ามันเมื่อบ่ได้
บ่ต้องซะบ่ต้องซะเอาไว้เล่นเขาสิได้ฮู้ว่าของเขาอยู่จุดใด เดี๋ยวมันแห้งเองดอก บ่ต้องซะมันก็แห้งดอก โอเคโอเคคือกล่องไหนมันอยู่กล่องไหนมันเขาสิบ่ได้โอเคโอเค บ่ต้องไปซะมันมาตีรถ บ่ต้องตู้ลง
ที่มาขนาดขนาด
บ่ต้องไปซะมันดีคันเขาเปิดไว้สิจังได๋มันก็ แห้งอยู่แล้ว ไอ้ก็คือน้ำอยู่ได้ว่ามันจังไดก็ต้องเหี่ยงอยู่แล้วเพราะว่า มีผลมากบ่เนาะ เอาเด้อชึบอึ๊บอึ๊บเอาในเลยเฮา พี่ มีก่อน ไปหุ่นในหุ่น ตัวละ2-3 หมื่น
นี่บ่น่ะ
นี่แล้ว24,000อ่ะ ทำถูกเลย นอกนั้น บาทก็ได้ใส่บ่เนี่ยเอาลงมาสิปูไปของเขา ไปเขา บางอันเขาก็ปูไว้ปูไปเอา ห่วยเมียนบ่ล่ะ
เดี๋ยว จับไงนะพวกเราขาง
ไปเนาะ
เปลี่ยนทางไว้
ผมเคยยุกอยู่แล้วมันบ่ขัดกันอยู่แล้วผม นี่ ธรรมดาไม่ธรรมดา ถ้าคนตก เจ็ดปีแล้วไปอยู่ฮะ ฮะ 7 ปีแล้ว
เป็นยกใจใหญ่
มาก่อน
หนักนี่นะลูก
หนักแล้ว
ตัวนี้นะนี่นะ
หนักจับหูเก้าแล้วเนาะ
เฮ้ย
หูเก้า
จับหู
ได้อยู่
ต้องให้ยกไม่รถยกสองรถ
นี่สิแหละพี่น้องหาทีมงานยากไร คิดเอาเองนี่แหละ
เปียกตูดจะมาครั้ง
เอาขึ้นไปเลยน้องไปเลย เอาอย่างไรห้องตั้งขึ้นนี่แหละก็ถูกตัด เดี๋ยวผมหามาคุยผมก็ เดี๋ยว อันภาษาเขาเห็นงานมาเด็ดเลยเดี๋ยวผมลง
แม่ครับต้องเอา
เดี๋ยวซ้ายยังมันเปียกไม่ทันยังต้องมาตากแดดอยู่ ถ้าอยู่รถคันนั้นตู้ก็สิเปียกคือกันได้ ตัวตู้หมอพ่นพวกแหลกเนี่ยนี่มัน นี่ละมันเสียน้ำไอ้น้ำเข้าใจบ่ เห็นมันออกมา
เดี๋ยวให้เลย
อืม
มันง่ายแต่มันมีอย่างนี้
นั่นแหละ
ลำน้ำของสินะ
เขาว่ามันของเป็นปัญหา
นี่แหละคือปัญหาของการ
เซฟออก
เก็บของอะไร
ถูกต้อง นี่เรื่องอะไรก็คือเรา ที่งานบ่ดับซอยกัน
เอาว่า มันเจ้ายังก็ซ้ำคันบ่มีทหารเบิ่งไห้เลยแล้วเลย
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย บอก
ตรงนี้เขาห้องเวียดนามพวกหงมันน่ะ
ฮะ
เวียดนามหงอยู่
โอ้ยยังมากันไหม
มากัน
เอาลงไปก่อน เอาลงไปก่อนเอาลงไปก่อนมัน เอาเราอาศัยตะปานมัน หาดีเขามีคือว่า
เราได้บอกว่าใน นี่แหละ คือยัง ว่าการจะเข้ากันที่ว่าเบิ่งมาอันนี้ห้างห้างอันนี้
ถูกต้อง
อันนี้คือ
เอาไว้กัน
อันนี้ห้างอันนี้ห้างเอาลงเค้กลงสอบอันนี้ลงตากแดดถือฝนถือหยัง คุณเนี่ยเขาต้องการมาสิ
เมียบ้านหมดเนาะบ้านละผู้น่ะผู้นี้เงี้ยวที่ขวดผู้เลย
ยังเราที่ไกลดอก
อันนี้คือ ม่านหมดนะ มาเลย
โอ้ไม่ใช่อ้วนปลูกได้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่อ้วนปลูกได้เก็บของ
ไปยัง
ได้800กว่าเลย
เออดีแล้วดีแล้ว
เมื่อไรก็รู้
เดี๋ยวเราได้รถ เออเอาบันไดมา เอาปากกายพ่อหนุ่มยางสิ เยี่ยมบ่เอาปากกายสิก่อน
แล้วเล่านะเก็บใส่กัน พอทั้งเก็บใส่กันยันกันบ่ได้ซะดอก เข้าไว้ถ้าอย่าฟังได้ก็ยังดีแล้ว
หนักปล่อยปล่อยเลยปล่อย ครับ มาครับมามาซอยกันพี่น้องเยอะเลย
กลางปีครับพ่อ เก็บผลมาสะอาด
นี่คือธรรมดาเพราะว่าคณะได้คือกัน
คือกันเบิดสมองนะ
อืม
คนเบิ่งให้
เบิ่งให้ขนาดเท่าซ้ำนี่กับซ้ำนี่ขนาดเท่าเป็น ฝ่ายเทคนิคกับซ้ำนี่แหละ
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวเอา
พี่น้องสิแหละครับหา คนงานก็หายากพี่น้องเดี๋ยวระบบเข้าที่เข้าทางก็ทีมงานก็สิค่อยปรับให้ได้ใช้คนน้อยที่สุดละพี่น้อง แต่ว่าต่อไปก็สิเฮ็ดงานเป็น แผนกไฟก็ใส่จักคนแผนกขึ้นนั่งร้านจักคนแผนกเวทีจักคนจังซี่แหละครับ สร้างไฟก็สิพยายามแก้จุดนี้ให้แบบ ประสบการณ์ที่ผ่านมา30ปีนี่พี่น้องเจออีหยังมากมายมาหลายๆอย่าง ครับ ขออนุญาตพี่น้อง ฮัลโหลหมอ
ซื้อเนื้อซื้อผักกูไปเลย
โอเคโอเค
เขาเดี๋ยวน้ำซุปไปเองอย่างเดียวแต่น้ำซุปน้ำการเจียง
ได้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 
แต่ไปว่าไม่ได้กินเลยเฮ็ดช่วยไปด้วย
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าแก้วกับแก้วธรรมดาเลยครับอย่าง
เออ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 
แก้วธรรมดาแซ่บ
มากับไผ
เพราะว่าน้ำซุปมันก็แซ่บแล้ว
มาตัวมากับไผ ตัวมากับไผผู้เดียว
นี่ว่า
ตัวมากับไผ
มากับไปผม
โอเคโอเคโอเค พี่หมอกำลังลง
ไปหาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ดูที่คำ
โอเคโอเค
ไปว่า
เขาลงของแป๊บเดียว
ลงของไอ้อีกเลย
ลงอยู่รถนี่แล้ว
นี่
<laughs> เออ ผมมีลูกน้องมามีแต่เฮากับสูกับยามอยู่นี่แหละกับหมอพ้นอยู่นี่แหละสี่คน
กันละ จะไปซื้อเนื้อครับซื้อผักซื้อยังไงพัก
โอเคโอเคโอเคซอยจูซอยจูพี่น้อง
แซ่บ
FC เบิ่งอยู่เดี๋ยวซอยจูหมอ
โอ้โหนี่นะ
โอ้ครับกันไหน
โอเค
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ฮะ
ครับอีกกันไหนมันก็ไป
ครับพี่น้องเพราะว่า ทีมงานก็ได้ลุยกันเองใช่แล้วครับบางที่ทีมงานลูกน้องก็มาแล้วก็กลับบ้านครับของถือฝน ค่าความเสื่อมความหยังหลายๆอย่างครับเพราะว่าโดนน้ำแล้วมาอยู่ในแหลกมันถูกไอน้ำขึ้นมาพี่น้องสร้างไพ่ก็เลยต้องมาเอาของลงพี่น้อง ครับต่อไปทีมงานก็สิพยายามปรับให้ใส่คนหน่อยที่สุดครับทุกอย่างมันจังสิเดินหน้าได้ถามว่า เครื่องเสียงแต่ละชุดนี่หลายตังค์ครับพี่น้องแต่ว่ากาขาดคนดูแลพี่น้องขาดคนมา แบบมา service แต่ละจุดว่าของมันเปียกเฮ็ดให้สิบ่ให้มันเป็นไอน้ำต้องเอาออกตากพี่น้อง ขอขอบพระคุณ FC ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสร้างไฟลงของกันพี่น้องครับ ใส่เนาะ
ไหนอยู่ดีครับ
เพราะว่าแหลกอยู่บนโดนน้ำ จะเจอซื้อนักอยู่ เดี๋ยวตู้เขาจะเอาเทิร์นแหลกออกเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กเดี๋ยวเศษเหล็กที่เขาเกียร์เขายังไหม
เอา
ไป
ลงอยู่ตู้
ห่วยเอาลงเลยไหมเอาลงเบิดแหละ เนี่ยมาทางนี้ รถก็ได้ เอาลงนะเชื่อมเสียงานง่ายดิเดี๋ยวลงเบิดก็เสียงเที่ยงไง ดิเอาเนาะ
ไปดิ
ไป ลองเลย นี่แหละปัญหามันอยู่เกี่ยวกับไอ้ เพราะว่าทุกวงแหละเนาะน้องเนาะ เจอปัญหานี้ปุ๊บ
ตู้
เรียบร้อยเน่าเบิดแหละ โอ้ยเหรออยู่แตก ไป ตัวประกาศมันน้อยเนาะห้องมันน้อย มาเอา ดีไหมมันคือเนาะ หลายแต่วิธีอ่ะที่นั่น
ยังอีกสอง
ฮะ
นิดเดียว
จึงบ่อยากจะบ่เฮ็ดนะ
เนี่ย ไป ยกมาถือกันนะคนมันเย็บบ่เป็นงานมันเย็บคิวแตกบ่เด้ โอ้ยเครื่องยกนี่ว่าเขากันหมดแล้วบ่มันคือ
นักกันไปก็ยกตั้งแต่ที่เลย
เมื่อยว่าเมื่อยหันบ่เป็นงาน
ยกตั้งแต่ที่
แม่น จับกูเด้ไป ได้ ทำงานพอดีละ เดี๋ยวมื้อนี่ว่าจะไปซื้อตัวประกับอีกมาให้ เขาพากับพาเลย มานำกันมาตะลุย เดี๋ยวเขาก็จะเปิดท้ายเอาขาผู้ใดลงหมดละเดี๋ยวก่อนครับลงแล้วอีดอก
เอาไปลงเหรอมันจะทัดเหรอ
แม่นบ่
เปิดเครื่องเนี่ย ทัดลงข้างหนึ่งก่อน
ฮะ
บ่ได้ลงหรอก เนี่ยต้องค้างอะไรก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวต้องค้างอะไรก็ได้
พี่โตยี่เนี่ยพี่โต
เดียวครับ
โอ้ตัวเดียวครับมันใด เอาไว้ต้องนะ ครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าค่อยติดตามพี่น้องเดี๋ยวสร้างไพ่กะ เอาอุปกรณ์ลงแล้วก็สิพากันแก้จุดใดที่มันยังได้ใช้เฮ็ดเยอะอยู่พี่น้องก็เลยสิแก้ ลดระบบเวที พอลงไป2มื้อให้ก็รู้ปัญหาว่านิดๆหน่อยๆแล้วก็สิแก้ให้ดีขึ้นพี่น้อง เอาฮักแพงพี่น้องฝากติดตามครับขอบพระคุณหลายๆครับฮักแพงสวัสดีครับ
มากันแล้วตัว